เฮาก็คือแบบว่าปากจืดหูหนวกนะครับ ผู้พิการทางหูทางปากนะคะ ต้องใช้คำให้ดีด้วยนะ เสื้อมันเล็กเข้าใจไหม
อืม
นี่มันเห็นหัวนมแป๊บนึงนะ ได้ไหมนี่ ได้อยู่เนาะนะครับ
ได้
เสื้อมันเล็ก เสื้อเอามาในตู้นั่นแหละ ได้เลย ตัวหนังสือได้เลย ใส่ถุงกลับบ้านได้เลยใส่ถุงกลับบ้านโอเค
โอเค
เดี๋ยวรอสักครู่นะ ตำป่าทานนี่แล้วก็ตำตองแดงกลับบ้านเนาะโอเคได้ แล้วก็คิวหนึ่งนะ ร้านเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นเยอะเนาะโอเค
ครับผม
เพราะว่าเราเคยทำตรงนี้เคยจับตรงเนี้ยถ้าไม่จัดร้านเองมันจะนั้น
อันนี้อัปเดตใหม่ล่าสุดนะของวันนี้นะฮะ
อัปเดตใหม่ล่าสุด ใครบอกว่าพ่อค้าไม่ตำจนจะเละแล้วนะ น้ำมะเขือแตกแล้วนะครับตำยำไปด้วยไง
ตำยำในครกเดียวกัน
ยำตอนทีหลังใช่
โอ้มีมะนาวแล้วเปรี้ยวปาก
มะนาวก็บีบ ใช่มะนาวดีมากเลยนะ
น้ำดีไง
น้ำเยอะน้ำเยอะ
น้ำดีน้ำดี หมายถึงน้ำมะนาว
น้ำมะนาวดิ
ใช่ น้ำ
โอเค
คุณเนี่ยคิดไปเอง
มะนาว ยกซดยกซดอ๋อไม่ใช่
วันนี้คนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะก็รีวิวให้นะ
อ้าวเอาสูตรไหนนะนั่นลองด้วย
อยากให้เห็นจัดๆไงว่าพ่อค้าตั้งใจนะเนี่ยไม่ใช่แบบว่าทำแบบเพื่อพอแล้วมือแล้วอะไรอย่างเงี้ย ตามจะไม่ตำแต่ว่าพริกเขมรเนี่ยนะครับพริกเขมรนี่ละ มันจะเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะเหนียวใช่นะครับ
ตำแตกยาก เหนียวยากมัน
พริกกะเหรี่ยงไหมเหรอ
พริกเขมรเขาเรียกว่าจินดามณี
จินดาพี่จินดา
ใช่เนี่ยกรรไกรทำไมถือไว้บางที เราไม่ใส่ถุงมือ ถ้าใส่ถุงมือเราจะหยิบล้วงเลยอันนี้นี่ไงนะครับร้านอื่นเขาอาจจะเอาที่ตักเนาะเอากระบวยแต่ว่าพ่อค้านี่ไงเอกลักษณ์
ต้องคีบอ่ะ
บางทีก็เผลอเลยหยิบขึ้นมาเพราะต้องจับอะไรเงี้ย เสร็จแล้วค่ะเนี่ยยำค่ะไม่ต้องตำเลยมะละกอ วัยรุ่นชอบจะตายนะครับ วิกระท้อนเดี๋ยวค่อยทำเนาะ
ครับครับไม่ยากไม่ยาก
ของหมอลำ
ของก๊อฟนี่แหละ
เนี่ย
ก๊อฟกินก๊อฟกิน
คนลงไปนี่ยำเห็นไหมคะ เหมือนเจ๊อะไรเจ๊เล็กสามครกนั่น
เจเล็กสามครก
ทำไมไม่ดราม่าแก
แต่พี่ก้องมีแค่สองครก
แกก็ยุคนั้นนะครับนี่เลยค่ะนะครับตำป่าขายดีนะคะ ตำป่าหอยนาค่ะ ไม่เค็มโดดนะนัวนะ ขาดเปรี้ยวขาดหวานก็มาเอาได้นะครับ